สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันพุธกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2564 ของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ แล้วก็การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 6 คทา The Star The Justice อัศวินถือคทา Queen of Wands 8 ดาบ 5 ถ้วย The Temperance Engagement This could be the one Regent Factor ไพ่หมายเลข 43ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ หลายๆเดือนที่ผ่านมาคนที่เกิดในวันพุธหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ มีความรู้สึกว่าท้อ มันมีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ รายล้อมรอบตัว บางคนมีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Temperance นะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตามดวงชะตา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ จะนำพาชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Star หมายถึงดวงดาวแห่งความหวัง อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนที่เกิดในวันพุธมีความรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขอุปสรรคที่มีมาจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องสุขภาพมานานนะคะ แม่มดน้อยมองว่าจะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะ จะได้พบคุณหมอที่ดี โรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางลง จะทำให้เรานะคะ กลับมามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนะคะ จะมีทางออกให้กับปัญหานั้นๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ หยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ มีอิทธิพลของเจ้าไพ่นะคะ The Temperance 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือกระทาขึ้นมา แต่คนที่เกิดในวันพุธนะดูเหมือนนะคะ อาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อย บางคนมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ โยกย้ายบ้านช่อง บางคนอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ก็ได้นะคะ งานในทุกสายงานนะคะในทุกสายอาชีพมีความสำเร็จที่ดีนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจราชการนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของกิจการส่วนตัวงานค้าขายทั้งหมดนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการต่างประเทศการเดินทางยวดยานพาหนะงานเซลล์นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของการเป็นนายหน้ากินค่าคอมมิชชั่นกินเปอร์เซ็นต์นะคะงานรับราชการมีความสำเร็จนะคะแต่สิ่งที่คนที่เกิดในวันพุธอาจจะต้องระมัดระวังนะคะเมื่อมันยังมีอิทธิพลของเจ้าไพ่8ดาบขึ้นมาเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะคะคนรอบข้างอาจจะนำมาซึ่งปัญหานะคะซึ่งเราอาจจะไม่ได้ก่อปัญหานั้นขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะอยากให้คนที่เกิดในวันพุธนะใช้ความหนักแน่นเยอะๆนะแต่ดูโดยรวมแล้วคนที่เกิดในวันพุธบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานนะคะแต่ถ้าใครไปสมัครงานเอาไว้นะคะเรามีโอกาสที่จะได้รับ ข่าวดีในเรื่องของงานใหม่ซึ่งงานนี้จะเป็นงานที่ดีด้วยนะคะ อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Temperance ขึ้นมานะคะตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่8ดาบเนี่ยแม่มดน้อยอยากจะให้คนที่เกิดในวันพุธระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารการเซ็นสัญญานะคะถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องค้ำประกันหรือว่าออกหน้าแทนใครจะเป็นการดีมากนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่8ดาบกับไพ่ Justice เมื่อขึ้นมาพร้อมกันจะเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของคดีความเรื่องของกฎหมายแล้วก็การขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะแต่ถ้าใครมีปัญหานะคะในเรื่องของคดีความมาเนิ่นนานแล้วอยากจะจบนะคะในช่วงเดือน กรกฎาคมเนี่ยสามารถจบได้แล้วก็จบดีด้วยนะอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Temperance ค่ะกับไพ่ The Star เนี่ยเหมือนกับต่างฝ่ายก็ต่างประนีประนอมกันได้นะคะแต่คนที่เกิดในวันพุธถ้าเป็นในเรื่องของการงานกับการเงินน่ะเราอาจจะต้องระมัดระวังนะคะมันมีไพ่นะคะหมายเลข43ขึ้นมานะคะเป็นรูปของผู้ชายนะคะที่มีงูอยู่ด้านบนหัวเนี่ยแหละแล้วก็ในมือถือเงินไพ่ใบนี้นะคะถ้าเปรียบกับไพ่ยิปซีก็จะคล้ายๆกับเจ้าไพ่เดวิลนี่แหละหมายถึงใครสักคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเรานะคะดูหน้าตาแล้วก็ไม่น่าคบใช่ไหมคะต้องระมัดระวังในการเชื่อคนง่ายคนที่เกิดในวันพุธน่ะจะเป็นคนที่ใจดีบางครั้งนะคะเราเดือดร้อนนะคะความเดือดร้อนหลายๆอย่างที่อยู่ในชีวิตของเรานะก็เกิดจากนะคะสิ่งที่เราใจดีมากจนเกินไปนะคะไปช่วยเหลือคนอื่นเขาจนนำพาความเดือดร้อนมาสู่ชีวิตของเรานี่แหละ การช่วยเหลือนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่การที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะคะอยากให้คนที่เกิดในวันพุธน่ะพยายามพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะพิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะช่วยเหลือยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเราต้องเดือดร้อนในอนาคตนะคะใครสักคนหนึ่งนะคะถ้าเข้ามาในชีวิตเรา แล้วก็เสนองานดีๆให้กับเรานะคะที่ทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆนะคะลงทุนน้อยนะคะได้เงินเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะไพ่หมายเลข43หมายถึงคนที่ไม่น่าคบคนที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองถ้าไม่จำเป็นจะต้องค้ำประกันหรือว่าออกหน้าแทนใครนะคะจะเป็นการดีมาก ถ้าเรื่องของการงานแน่นอนค่ะเมื่อมีไพ่8ดาบขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรอบข้างนะคะอาจจะนำปัญหามาให้กับเราโดยที่เราไม่ได้ก่อนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เกิดในวันพุธนะคะจะสามารถรับมือกับปัญหานั้นๆได้ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะอาจจะต้องใช้ยวดยานพาหนะอย่างระมัดระวังอาจจะมีค่าซ่อมแซมนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของยานพาหนะนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่8ดาบเนี่ยในเรื่องของการเดินทางบางครั้งการใช้ยวดยานพาหนะของเราเราก็ไปดีๆนี่แหละแต่8ดาบหมายถึงเคราะห์ที่เกิดจากบุคคลภายนอกนะคะนำมาให้ในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มีความสำเร็จที่ดีใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะศึกษาต่อในสายวิชาเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะมีความสำเร็จที่ดีใครที่อยากจะศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะก็มีความสำเร็จที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่8ดาบขึ้นมานะคะคนที่เกิดในวันพุธอาจจะมีความรู้สึกนะคะวิตกกังวลมีความเครียดนะคะแล้วก็ความกดดันที่เกิดจากบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนรักแล้วก็บุตรนะคะปัญหาบางอย่างนะที่เข้ามาในชีวิตมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่เราก่อขึ้นมาแต่เป็นปัญหาจากคนรอบข้างนะคะนำมาให้เราแล้วเราน่ะจะต้องเป็นฝ่ายที่จะเข้าไปเคลียร์ต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องแก้ไขแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะคนที่เกิดในวันพุธจะจัดการกับปัญหานั้นๆได้นะคะไพ่5ถ้วยขึ้นมาคนที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะบางคนคิดมากจนเกินไปนะคะบางคนนะคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วเราก็จะมีความสุขอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Temperance คนรักนะดูเหมือนอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนง่ายต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับคนรักนะคะเราจะต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ความหนักแน่นของเราเยอะๆแต่อิทธิพลของเจ้าไพ่5ถ้วยไพ่ The Temperance เมื่อขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยคนที่เกิดในวันพุธบางคนนะคะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคนรักอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของการทำงานนะคะอยู่ห่างกันคนละที่บางคนนะคะอยู่ห่างกันไกลคนละจังหวัดไพ่ Region Factor ส่วนบางคนนะคะอยู่ห่างไกลกันคนละประเทศไปเลยอันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกตามดวงชะตาไปนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Star ขึ้นมานะคะหมายถึงปัญหาในเรื่องของอุปสรรคนะคะปัญหาในเรื่องของครอบครัวที่เกิดจากบุคคลรอบข้างนะคะนำมาให้นะคะท้ายที่สุดแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขแล้วก็จบลงได้ด้วยดี แต่ถ้าใครนะคะมีปัญหาในเรื่องของชีวิตรักมานานนะคะ ที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถ้าใครนะคะที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะคะ ถ้าอยากจะจบในเรื่องของคดีความนะคะ เพื่อนๆสามารถจบได้นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม เหมือนต่างฝ่ายนะคะ ก็ต่างประนีประนอมกันได้ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนมีคนรักนะคะ ที่เป็นชาวราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เป็นชาวราศีตุล เป็นชาวราศีกุมได้นะคะ ไพ่ The Temperance กับไพ่5ถ้วย บางคนนะคะ พบรักกับคนที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะทำงานอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัด เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อิทธิพลของเจ้าไพ่ Regent Factor ขึ้นมา หมายถึงชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าอาจจะพบรักต่างวัยก็ได้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คนที่เกิดในวันพุธอาจจะได้รับบททดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The Temperance นะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะถ้าใครพบเจอนะคะกับคนรักที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีรักทางไกล ต้องใช้ความหนักแน่นไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะ ไพ่ The Temperance หมายถึงการปรับตัวเข้าหากัน บางคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ ความคิดเห็นแล้วก็ทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ทั้งที่คนทั้งสองคนน่ะรักกันนะคะ แต่บางครั้งการเจอกันของคนทั้งสองคนจะทำให้เกิดนะคะ เป็นประเด็นขึ้นมา มีการถกเถียงนะคะ มีปากเสียงขึ้นมา อาจจะเป็นในเรื่องของความคิด แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างกันนะคะ ตรงจุดนี้อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ที่จะปรับตัวเข้าหากันสักนิดนึง แต่ถ้าถามว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยังไปต่อกันได้ไหมนะคะ ไพ่ engagement ขึ้นมา ไพ่ใบนี้ยืนยันว่านะคะ ความรักครั้งนี้ก็ยังสามารถไปต่อกันได้ แต่ไพ่5ถ้วยขึ้นมาน่ะ บางคนนะคะ เริ่มคิดมากวิตกกังวล ไพ่8ดาบนะ บางคนเริ่มหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ อีก พลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะ แม่มดน้อยเห็นว่าพลังงานเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีการห่างจากคนรักได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ บางคนมีการพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวนะคะ เพื่อให้ต่างฝ่ายต่างกลับไปคิดทบทวนว่านะคะ เราจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี เหมือนกับคนทั้งสองคนนะคะ แตกต่างกันเหลือเกิน ทั้งที่คนทั้งสองคนก็รักกันนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ทัศนคติ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากมากที่คนทั้งสองคนจะจูนเข้าหากัน คนที่เกิดในวันพุธบางคนอาจจะต้องใช้เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจแล้วแหละว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ ตกลงว่าเราจะไปต่อนะคะ หรือว่าจะพอแค่นี้ สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าถามแม่มดน้อยว่านะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเรามีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่มันมีไพ่5ถ้วย ไพ่ The Temperance แล้วก็ Regent Factor ขึ้นมานะคะ สังเกตดีๆนะคะ หลายๆคนอาจจะพบรักออนไลน์นะคะ พบรักที่อยู่ห่างไกลกันบางคนนะคะ พบรักกับชาวต่างชาติ อันนี้แหละคือความหมายของไพ่ Regent Factor บางคนพบรักต่างวัยนะคะ This could be the one บางคนเจอแล้วด้วยนะคนที่ถูกใจคนนั้นน่ะแต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมายืนยัน This could be the one หมายถึงคนนั้นแหละนะคะไม่ต้องสงสัย ไพ่ The Temperance แล้วก็ไพ่5ถ้วยขึ้นมานะคะแต่พลังงานน่ะมันจะค่อนข้างจะเด่นไปทางพบรักนะคะที่อยู่ห่างไกลกันในเรื่องของรักทางไกลมันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายนะคะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความหนักแน่นไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแต่นะคะมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะถ้าหากคนทั้งสองคนมีความจริงใจนะคะเชื่อใจแล้วก็มีจิตใจเดียวกันนะคะความรักมันก็เกิดขึ้นได้เรามีโอกาสนะคะที่จะพบเจอคนที่ถูกใจซึ่งเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟก็ได้นะคะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเป็นชาวราศีกุมได้นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีตุลได้แต่คนโสดบางคนนะคะมีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาบางคนน่ะเหมือนกับโสดมาได้สักระยะแล้วล่ะค่ะโสดมานานแล้วด้วยแหละไพ่5ถ้วยนะคะเหมือนบางคนนะยังไม่เปิดใจเลยนะคะยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันผ่านมาแล้วนะคะอะไรที่จบมาแล้วผ่านมาแล้วนะคะก็ขอให้จบไปผ่านไป The Star นะคะดวงดาวแห่งความหวังกับไพ่ The Temperance ขึ้นมาแล้วถ้าเราเปิดใจได้เรามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่คนที่เกิดในวันพุธนะเรามีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งนะในเรื่องของการเชื่อคนง่ายนะคะอย่าพยายามที่จะเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาจนเกินไปนะคะ อิทธิพลของเจ้าไพ่หมายเลข43นะคะไพ่ใบนี้จะสังเกตว่ามีผู้ชายที่สูงอายุนะข้างบนศีรษะนะคะมีรูปงูอยู่ข้างบนแล้วก็ในมือถือเงินคนที่เกิดในวันพุธบางคนต้องระมัดระวังคนบางคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะที่หวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับเจ้าไพ่เดวิลนั่นแหละนะคะต้องดูดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะบางคนดูดีโปรไฟล์ดีฐานะดีนะแต่ท้ายสุดแล้วนะคะก็เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเรานั่นเองแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดในวันพุธทุกคนนะคะมีความสุขมากๆถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ